นะคะอ่ะไลฟ์นี้จะพูดถึงในเรื่องของแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนา ซึ่งก็จะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวเลขนะคะ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพรุ่งนี้ เสี่ยงโชคยังไงให้ถูก นะคะ เล่นยังไงให้ได้ตังค์ นะคะ อันนี้คือปัญหาใหญ่ ถามว่าล็อกไหม บางคนคอมเมนต์ส่งข้อความล็อกไหมจ๊ะ เจ๊ล็อกไหม ก็ไม่เห็นงวดไหนเขาไม่ล็อกเนี่ย เขาก็ล็อกทุกงวดอ่ะ 4,100 แล้วอ่ะฝากดันคอมเมนต์เลข8ขึ้นมาหน่อยค่ะแม่ เดี๋ยว สักครู่นะจ๊ะ สักครู่นะคะ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวรอคนดูมาเรื่อยๆก่อน สวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะกับขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตากรุณาเจ๊ฟองเบียร์ อ่ะมาอยู่เธอได้อยู่รูดอ่ะ เนาะเราก็ต้องรูดแหละเนาะ อ่ะ ฝากรีวิวด้วยนะใครได้ลาว มา เดี๋ยวพาไป ชมนะคะ พาไป ไหว้ นะคะ มหารวยเหรอทำไมเพจฉันงงเพจจังเลย อ่ะ 4,400 4,500 ท่านกับสวัสดีนะคะมาสัญญาณคงน่าจะถึงเนาะอ่ะไป สัญญาณน่าจะถึงอยู่ โอ้ มา ขออนุญาตนะคะ คิดว่าน่าจะถึงนะสัญญาณ อ่ะ ตกใจหน้าเจ๊ฟองเบียร์มากเลย อันนี้คนนะคะคน อ่ะใส่ฟิลเตอร์ผิดอีกอ่ะ คิดว่าสัญญาณน่าจะถึงนะคะขออนุญาต แผนด้านหลังดีกว่าเนาะ อ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี 4,000 5,000 ท่านตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต มาชมแล้วก็มากราบสักการะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะที่ บริษัทเจ๊ฟองเบียร์888เลย เนาะฉันไม่อยากเดินไกลกลัวสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงอ่ะไม่เป็นไร ถ้าสะดุด ถ้าดูไม่ได้ค้างบอกเลยนะจ๊ะ อ่ะอันนี้เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะของเราตั้งอยู่ที่บริษัทเจ๊ฟองเบียร์888นะคะก็สำหรับใครที่เดินทางผ่านมาแวะเวียนมาสามารถผ่านมาได้ก็แวะเข้ามาสักการะได้นะคะ อ่ะ อีกองค์หนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะองค์นั้นจะ ใหญ่กว่าด้านหน้าตรงนี้นะคะ อ่ะ อยากเข้าไปใกล้ๆนะแต่สัญญาณกลัวสัญญาณไม่ถึง อ่ะอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นองค์ปู่พญาอนันตนาคราชนะคะ องค์ปู่พญาอนันตนาคราช นะคะจะมีทั้งหมด9เศียร นะคะ ก็ขอให้นะคะเจ๊ฟองเบียร์ขอให้ ท่านที่ชมไลฟ์สดนี้นะคะที่ผ่านมาเห็นไลฟ์นี้ นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์ปู่พญาอนันตนาคราชแล้วก็องค์พระพิฆเนศนะคะได้เมตตา ประทานพรให้กับทุกๆคนสำเร็จแล้วก็ สมหวังในการเสี่ยงโชคนะคะงวดในวันที่16มีนา2566นี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะชัดนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องกลับก่อน อ่ะนี่เลย ซูมไม่ถึงสัญญาณหรือขีดเดียว อ่ะมีมวยแล้วเหรอ
จะไปกัดต้นไม้เธอสิ
ตลอดอ่ะ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง ของเราในวันพรุ่งนี้ จะหมู่หรือจะจ่า จะ อ่ะโอเค เสียงชัดภาพชัดนะคะกลับมาแล้ว ชัดไหมเพราะว่าเมื่อกี้เดินห่างสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปนิดหนึ่ง ชัดนะ อ่ะ พูดถึงเรื่องของเราดีกว่า อ่ะ แนวทางเลขธูป อ่ะแม่ขอคนละแชร์ก่อนนะคะแม่จ๋า ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเนอะ ผิดถูกยังไงต้องกราบขออภัยนะคะแนวทางที่ ได้บอก ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะคะ เลขที่ให้ ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ดวงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราคนดูก่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดเลข8แล้วก็ฝากคอมเมนต์ เลข8ขึ้นมาให้หน่อยนะคะฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะแม่ รัฐบาล อ่ะ สาธุค่ะเจ๊อ่ะ แนวทางที่ให้นะคะเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับดวง นะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกเลขอะไรเราก็ได้แค่เป็นการคาดเดาแล้วก็เป็นการเสี่ยงดวงเท่านั้นเนาะ อ่ะงวดนี้ก็ เหมือนเดิม นะคะก็ขอ ชี้แนะแนวทางในเรื่องของตัวเลขงวดนี้ชอบ5นะคะงวดนี้เราชอบ5นะคะชอบ5อ่ะ 6,000 ท่านละ งวดนี้ชอบที่5นะคะ จริงๆแล้วก็เนาะ5เนี่ยเราให้กันบ่อยบ่อย บ่อยมาก แนวทางก็ไม่มีอะไรหรอกสังเกตดูดีๆที่ผ่านมาให้แต่มีแต่5มีแต่8ยึด8ยึด5มาโดยตลอด นะคะ ไม่ไปไหนเลยก็ชอบอยู่แค่นี้แหละจะให้ชอบอยู่แค่ไหนล่ะ ใช่ไหมอ่ะตัวแรกค่ะ50อ่ะ50นะจ๊ะ16มีนานะจ๊ะ50ก็ชอบอยู่แค่นี้จะ เราก็ชอบอยู่แค่นี้แหละเราก็ให้อยู่ตรงนี้แหละแล้วมันก็มาจริงๆนะไหล8ไหล5รัฐบาลไหล8ไหล5มาโดยตลอดเลยคือไม่ต้องไป เลขอื่นเลขไหนเลยไปดูดีๆอ่ะมี8มี5เกือบทุกงวดนะจริงๆอ่ะ อันหมดแล้วจ้า ก็เจ๊ฟองเบียร์ไม่ใช่เจ้ามืออันดับแรกนะคะก็เนาะเราก็ช่วยไม่ได้อ่ะ ซื้อสลากกินแบ่งสิเดี๋ยวก็โดนรวบหรอกแม่ อ่ะตัวถัดมาค่ะ51อ่ะ พิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะพิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย พิมพ์ให้หน่อยจ้ะ อ่ะแล้วก็53 3ตัวนะ3ตัว3ตัวก็คือ8 7 5 8 5 7 ย้ำนะคะให้ ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกไป เป็นเพียงแค่แนวทางและเป็นการคาดเดาเท่านั้น นะคะ อ่ะ capture นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เลขธูป นะคะอ่ะ 8,000 ท่าน 8,100 ท่านกับสวัสดีนะคะ อ่ะพร้อมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางแล้วก็เป็นเพียงตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนาน นะจ๊ะอ่ะโอเค อ่ะ บังเอิญยังไง มาตรงกับเลขที่เราได้ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย ใช่ไหม คือ7คือ5775เนี่ยแล้วก็875เนี่ยคือเราให้ไว้นานมากแล้ว นะคะนี่เลย ซึ่งแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาจุดธูป ได้ตรง กับแนวทางที่ตัวเองได้ให้ด้วย ใช่ไหม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแคปก่อน อ่ะไม่แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาจุดธูปได้ตรงกับเลขที่ตัวเองให้ด้วยนะคะ50 51 53ชอบสุดๆเลยคือ57 3ตัว857แล้วก็มาจุดธูปได้750ด้วย ซึ่งงวดนี้ เนาะ มันตรงกันเลย75ก็มี50ก็มีเหลืออีกตัวเดียวคือ0 0อะไร07เหรอ เลขธูป750อ่ะ07ใช่ไหม นะคะด้วยความบังเอิญด้วยอ่ะ ก็ เป็นเพียงแนวทาง นะคะคุณแม่